ไปไหนนู่น เสร็จแล้ว เดี๋ยวใส่กระเป๋า
งามงามอยู่เอ้ยเปิดได้นั่นก็
ขนมตาล แล้วโนเปิดได้ยัง
เปิดได้แล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ไปห้านาทีอย่างแป๊บเดียวเพราะว่าพี่แม่เพิ่งใส่มะพร้าวไป
แล้วแล้วหนูเปิดได้ยัง
ยังยังไม่ถึงห้านาทีหรอก
เดี๋ยวใส่มะพร้าวให้มันสุกเนี่ย
ยังเหรอ อืม ใจเย็นใจเย็น
รอข้าวสารให้ลงจากที่นอน
ต้องใส่มะพร้าวนี้อีก อ่ะแม่ครัวอธิบายหน่อย <laughs> งงงงแม่ครัว
งง
งงแม่ครัวงง อ๋อของเกินเหรอ อันนี้ยังไม่ได้นึ่ง หายลาบปากได้กินขนมตาล
นี่เธอตำส้มให้แม่หน่อยสิ
อืม ได้เดี๋ยวทำทำขนมตาลนี่ก่อน มีไอ้นั่นน่ะน้ำปลาร้าแซ่บๆไหมล่ะ
ไม่มีอ่ะ
ถ้ามีปลาร้าแซ่บก็โอเค ไปกินตำส้มโอ้ยผู้เฒ่าผู้แก่รอกินตำส้ม ตายแล้ว
นั่นแหละแค่นั้นแหละ แล้วเดี๋ยวเอาไอ้นั่นใส่ไปหน่อยนึง
อืม จะเอาตำอะไรปลาร้า ปลาร้าแซ่บ
ปลาร้าธรรมดา
ๆอืมไม่เอาแซ่บอีกเอาปลาร้าธรรมดา มีไหมเนี่ย
แซ่บ แซ่บไม่มีอ่ะ ได้แล้ว
อู้ ว้าว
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 อยู่นอร์เวย์ก็ได้กิน ได้กินนะนี่นะ
ขนมตาล
ขนมตาลนะ อ่า
ถ่ายเป็นวิดีโอเหรอ
จ้า
อืม
ให้ควันออกก่อน
อืม เออหม้อต่อไป ใส่มะพร้าวเลยไหม
ยังให้มันขึ้นก่อน
ยังอีก นะ แต่อันเนี้ยแน่นอนเสร็จเรียบร้อย
สิบห้านาที ไอ้ยี่สิบห้านาทีแล้วก็ใส่มะพร้าวอีกห้านาที เป็นยี่สิบนาที
ฮะ อะไรนะเอ่อนึ่งสิบห้านาที
นึ่งยี่สิบนาทีพอสิบพอเหลืออีกห้านาทีก็เอามะพร้าวใส่
อ๋อก็นึ่งก่อนไปสิบห้านาที
อืม
แล้วก็เอามะพร้าวใส่ก็นึ่งต่ออีกห้านาทีเป็นยี่สิบนาที
อ่า
โอเค อืม อืม
ยังไม่ต้องแคะเนาะ
ยัง ถือไว้นะหนูไม่ถือหนูปล่อยแล้วนะ
อืมอืม
อื
หอมหอม
ม
วันนี้ไม่เสียไม่เสียไม่เสียหน้า ไม่เสียหน้าคนทำ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันหายร้อนก็ยุบฟูบขึ้นมาเสียหน้าทำไงเนี่ย
อ้าว ก็ก็ช่วยอะไรไม่ได้นี่
อันนี้ไม่พูด
เออไม่ยุบแล้วใช่ไหม นาน
อ้าว
อะเอาไปไหน
อ้าวมากินกันไง อ้าวองค์นั่งชิมชิมเลย
อ่ะนักชิมลองชิมซิแซ่บบอ แซ่บไหมอร่อยไหม
เธอใจคอจะไม่ให้มันเย็นสักนิดนึงแล้ว